สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้ก็ยังคงเป็นพวกของ flash sale ราคา 1 บาท 9 บาทเหมือนเดิมนะคะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นของราคา 1 บาทค่ะ มีแค่ชิ้นแรกชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะคะ ที่ราคา 9 บาท มาดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสายวัดนะคะ เป็นสายวัดของยี่ห้อเดลี่ค่ะ สายวัดอันนี้ดีไซน์น่ารักมากเลยนะคะ สีก็น่ารักค่ะ อันนี้เป็นแบบสุ่มสีนะคะ ปอยได้มาเป็นสีเขียวมิ้นท์ค่ะ ลองแกะดูนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เวลาจะใช้ก็ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ สายวัดอันนี้ปอยเคยสั่งมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วได้เป็นสีฟ้าค่ะ นี่ค่ะ น่ารักทั้งสองสีเลยนะคะ ช่วงนี้ปอยชอบจัดห้องค่ะ มีสายวัดแบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ เอาไว้วัดเวลาจะตกแต่งของตกแต่งต่างๆ ค่ะ จะได้ติดได้ตรงนะคะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันค่ะ จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นที่เสียบปากกาค่ะ ปอยเลือกมาเป็นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ ที่เสียบปากกาแบบนี้ก็ใส่ปากกาได้เยอะดีนะคะ ปอยจะลองใส่ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มาดูที่ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าแบบขนนุ่มๆลายวัวนะคะ ลายน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ ที่ด้านในเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็มีหูรูดแล้วก็สายสะพายนะคะ ตัวกระเป๋าจะเป็นขนนุ่มๆน่ารักมากเลยค่ะ กระเป๋าอันนี้เอามาใส่กล้องโพลารอยด์ก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวไปจะลองใส่ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ใส่ได้พอดีเลยนะคะ ดูน่ารักมากๆเลยค่ะ มาที่ชิ้นถัดมานะคะ ชิ้นถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าคาดเอวนะคะ ปอยเลือกมาเป็นสีน้ำเงินค่ะ นี่ค่ะ เป็นกระเป๋าคาดเอวแบบนี้นะคะ ที่ด้านหน้าก็จะมีช่องใส่ของค่ะ นี่ค่ะ กระเป๋าแบบนี้เอาไว้ใส่ของเวลาไปวิ่งออกกำลังกายก็ดีนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยค่ะ มาดูที่ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นที่แขวนของแบบเอาไว้ห้อยกับประตูนะคะ ลองแกะดูนะคะ นี่ค่ะ จะไว้ห้อยกับประตูแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะมีขอเกี่ยวค่ะ แล้วตรงนี้ก็ไว้ห้อยพวกกระเป๋าได้นะคะ ค่ะ ก็น่ารักน่าใช้มากเลยนะคะ เสียดายอันนี้เป็นแบบสุ่มสีค่ะ ไปได้มาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายค่ะ จะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเข็มกลัดอะคริลิกค่ะ ปอยเลือกมาเป็นลายกระต่ายนะคะ ที่ร้านมีให้เลือกหลายลายมากเลยค่ะ น่ารักทุกลายเลยนะคะ อันนี้เอาไว้ติดตกแต่งกระเป๋าก็ดูน่ารักดีค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ